สวัสดีค่ะ เสริมความงามบ้านลับแลยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เรามาชมขั้นตอนการขัดผิวกันเลยนะคะ เราจะใช้สมุนไพรขัดผิวระเบิดขี้ไคล เป็นสูตรต้นตำรับของชาววัง ที่ทำมาจากรากไม้บดละเอียด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ แล้วไม่ทำให้ผิวแห้งแน่นอนค่ะ และยังช่วยผลัดเซลล์ผิวขจัดคราบไคลที่อุดตันในรูขุมขนออกให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และทางร้านของเราก็มีโปรโมชั่นหลายๆแบบเพื่อเอาใจคุณลูกค้าค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เรียนเชิญเลยนะคะ